เรื่องเล่าจากอาโป
ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ
ยกโขยงมาสยอง
ช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เมืองไทยเกิดวิกฤตเศรษฐกิจอย่างร้ายแรง บริษัทใหญ่น้อยปิดตัวเองเป็นพันๆแห่ง ผู้คนหลายล้านชีวิตตกงานเดินเตะฝุ่นเป็นทิวแถว หมู่บ้านจัดสรรเกือบทุกแห่งมีสภาพรกร้าง ผู้ซื้อพากันทิ้งดาว บ้างก็ปล่อยให้ธนาคารยึดไปเป็นหนี้เน่า ทว่าหลายรายยังเสียดายบ้าน ปิดประกาศให้เช่าในราคาถูก พอให้ได้เงินไปผ่อนธนาคาร ปีนั้นผมถูกย้ายที่ทำงานมาประจำอยู่แถวแถวเมืองนนท์ เผอิญที่พักสำหรับพนักงานไม่ว่างสักห้องเดียว แต่หน่วยเหนือยินดีจ่ายค่าที่พักให้ในราคาที่ไม่แพงนัก นาทีนั้นทาวน์เฮาส์ย่านชานเมือง ที่ปล่อยให้เช่าในราคาถูกๆมีเพียบ แค่ซื้อหนังสือบ้านและที่ดินมาเปิดอ่าน ก็พบเจอทาวน์เฮาส์สองชั้น ให้เช่าเดือนละ สองพัน บาทเป็นร้อยๆคูหา ผมขับรถไปตระเวนดูตามหมู่บ้านซึ่งอยู่ในทำเลดีใกล้ที่ทำงาน กระทั่งถูกใจทาวน์เฮาส์ซอยสิบเจ็ด ในหมู่บ้านย่านถนนบางกรวยไทรน้อย ผู้อาศัยส่วนใหญ่เป็นข้าราชการบำนาญ อายุหกสิบปีขึ้นไป นิสัยใจคอสุขุมคัมภีรภาพ สังคมคนสูงวัยมักจะสงบเงียบ เหมาะกับเพื่อนบ้านอย่างผมที่ต้องการพักผ่อน หลังจากทำงานมาเหนื่อยทั้งวัน เมื่อทำสัญญาเช่าแล้วเสร็จ ตอนอพยพเข้าไปอยู่ใหม่ๆผมพอใจยิ่งกว่าเดิม ที่รู้ว่าเพื่อนบ้านทั้งซ้ายและขวา อยู่ในวัยปลดเกษียณ ทาวน์เฮาส์ซ้ายมือเคยเป็นครูสอนหนังสือ ขวามือทำงานอิสระ ลูกๆมีครอบครัวย้ายไปอยู่ที่อื่นหมดแล้ว ลุงเชี่ยวพักอาศัยอยู่กับสุนัขสามตัว เอาไว้เป็นเพื่อนแก้เหงา สำหรับทาวน์เฮาส์ฝั่งตรงข้าม ส่วนใหญ่ถูกทิ้งร้าง มีคนอยู่เฉพาะคูหาปากซอยกับท้ายซอยเท่านั้น กระทั่งผ่านไปเดือนเศษ สิ่งที่ไม่มีใครคาดฝันก็เกิดขึ้น ทาวน์เฮาส์ฝั่งตรงข้ามสองคูหาติดกัน ถูกเช่าโดยชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่ง ไม่ทราบว่าประกอบอาชีพอะไร แต่ขับปิกอัพที่มีอยู่สามคันเข้าเข้าออกออกทั้งวัน พอตกเย็นจะนัดพวกพ้องที่เป็นชายฉกรรจ์ มามั่วสุมกินเหล้าเมายาส่งเสียงเอะอะเมื่อเทิงไม่เกรงใจใคร เท่านั้นยังไม่หนำ คนกลุ่มนี้ยังมีเครื่องเสียงพร้อมลำโพงหลายตัว เอาลำโพงมาตั้งไว้ที่ลานจอดรถเปิดเพลงแนวสนุกเฮฮาดังสนั่น เติมเต็มความคึกครื้นให้แก่สมาชิกในวงเล่า เป็นการรบกวนความสงบสุขของเพื่อนบ้าน การเอาลำโพงขยายเสียงออกมาตั้งไว้ที่ลานจอดรถของทาวน์เฮาส์ จำเป็นอยู่เองที่พวกนั้นจะต้องจอดรถไว้นอกรั้วบ้าน ทั้งๆที่เห็นอยู่ว่าถนนในซอยคับแคบ บ้านฝั่งตรงข้ามจะขับรถเข้าหรือออกจากบ้านจะขลุกขลักมาก ถึงขั้นต้องขอแรงพวกเขาให้ช่วยเลื่อนปิกอัพหลบไปหน่อย การขอร้องที่ว่านี้ครั้งสองครั้งยังพอทนไหว แต่ความเดือดร้อนก็คือ การจอดรถแบบเจ้าถนนเกิดขึ้นทุกเย็น เช่นเดียวกับวงเล่าและเปิดเครื่องขยายเสียงผ่านลำโพง เล่นเอาคนที่รักความสงบแทบจะประสาทกิน ผมเป็นคนสมัยใหม่ หน้าที่การงานต้องติดต่อกับคนร้อยพ่อพันแม่ เคยพบเจอพวกกวนเมืองทำนองนี้มานักต่อนัก กอบกับมาเช่าอยู่ชั่วคราว ถ้าเห็นว่าจะรับไม่ไหว ก็แค่อยู่ต่อให้ครบเงินมัดจำที่วางไว้ แล้วย้ายไปเช่าที่อื่นอยู่ก็สิ้นเรื่อง ครูผู้หญิงเพื่อนบ้านซ้ายมือของผมก็แก้ปัญหาเรื่องเสียงอึกทึก ด้วยการแวะไปนั่งจั่วไพ่ที่บ้านเพื่อนซอยอื่น คนเครียดจัดจึงมีเพียงลงเชี่ยวนักเขียนอิสระ เนื่องจากงานขีดขีดเขียนเขียนต้องการสมาธิอย่างสูง ตกเย็นยันห้าทุ่ม แกจะเจอเรื่องป่วนเมืองจนทำอะไรไม่ได้เลย แถมหมาสามตัวของแกซึ่งเคยอยู่กับบรรยากาศสงบเงียบมาแต่ไหนแต่ไร จู่ๆก็มีคนมาทำเสียงครึกโครมดังสนั่นหวั่นไหว มันก็ต้องออกมาเห่ากรรโชกตามธรรมชาติของหมา พวกขี้เมาเห็นหมาเห่าไม่หยุดปาก พอกรุ่มได้ที่ขี้เมาบางรายก็ออกมายืนด่าหมากระทบเจ้าของบ้านทำนองว่า เห่าหาพ่อมึงหรือไงวะ อยากแดกลูกปืนใช่ไหม เดี๋ยวกูจะช่วยยิงกรอกปากพ่อมึงให้ และไม่ใช่ด่าแต่ปาก ขี้เมารายนั้นยังชี้มือไปที่ห้องทำงานชั้นบนอย่างเกรี้ยวกราด เหมือนอยากกระทืบเจ้าของหมาเต็มแก่ เหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นหลายครั้ง ฝ่ายลุงเชี่ยวหัวเดียวกระเทียมลีบ อายุก็ปาเข้าไปตั้งหกสิบเศษ ถ้าขืนมีปากมีเสียงกับแก๊งชายฉกรรจ์ ก็เท่ากับแส่หาความเดือดร้อนใส่ตัวเอง กระทั่งเย็นวันหนึ่งลุงเชี่ยว จะต้องขับรถไปทำกิจธุระบางอย่าง และกังวลใจเกี่ยวกับปิกอัพ ซึ่งจอดขวางทางอยู่อย่างไม่รู้จักเกรงใจใครเช่นเคย ความกังวลว่าจะไปพูดกับพวกขี้เมายังไงดี เลยเผลอเปิดประตูรั้วทิ้งไว้ หมาทั้งสามจึงวิ่งตามไปเห่าแก๊งชายฉกรรจ์ถึงหน้าบ้าน เท่านั้นเอง สองขี้เมาก็พรวดจากวงเหล้า เอามีดหัวตัดไล่ฟันหมาอย่างบ้าดีเดือด หมาบาดเจ็บเลือดสาดวิ่งหนีตายไปทางท้ายซอย สะใจแล้วขี้เมารายหนึ่งหันมาตวาดใส่หน้าลุงเชี่ยว ไอ้พวกหมาเห่าใบตองแห้ง เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับไอ้นึก อยากตายหรือไง ลุงเชี่ยว หันหลังเดินเข้าบ้าน ไม่พูดโต้ตอบอะไรแม้แต่คำเดียว ปล่อยให้สองขี้เมาย้อนกลับไปยังวงเหล้าอย่างลำพอง ที่สามารถฟันหมาเลือดสาดและด่าคนแก่อย่างเจ็บแสบได้ตามอำเภอใจ ทว่าเมื่อกี่อึดใจต่อมา ลุงเชี่ยวออกจากบ้านมาอีกครั้ง คราวนี้แกไปยืนจังก้าอยู่หน้าบ้านพวกอันธพาล พร้อมปืนพกสั้นคู่ชีพสองกระบอก กระบอกหนึ่งเสียบไว้ที่เอว อีกกระบอกหนึ่งกระชับแน่นอยู่ในอุ้งมือ คนเราเวลาถูกหยามศักดิ์ศรีจนไม่มีทางเลือกเป็นอย่างนี้นี่เอง เสียงสื่อมรณะคำรามเหมือนฟ้าผ่าติดต่อกันหลายนัด วงเล่าทั้งสองวงตกตะลึงจังงังกับสิ่งที่พวกมันไม่นึกไม่ฝันว่าจะเกิดขึ้นจากน้ำมือคนแก่ ที่ถูกสบประมาทว่าเป็นหมาเห่าใบตองแห้ง แต่ฝีมือยิงปืนแม่นยำเหลือเชื่อ ทุกนัดเข้าจุดตายที่หัวของพวกมัน แก๊งกวนเมืองล้มตายเป็นใบไม้ร่วงคาวงเล่า กว่าพวกมันจะส่างจากตะลึง ทะลึ่งพรวดลุกขึ้นยืนอย่างตกใจสุดขีด คนเป็นๆก็เปลี่ยนเป็นคนตายหกศพซ้อนๆ เท่ากับนัดละศพ ลุงเชี่ยวยัดปืนกระบอกแรกใส่กระเป๋ากางเกง กระชากที่เหลือซึ่งกระสุนยังเต็มรังเพลิงขึ้นมายิงต่อไปอีก คราวนี้ไม่แม่นเท่าชุดแรก เนื่องจากกลุ่มชายฉกรรจ์แตกฮือหนีตายเหมือนผึ้งแตกรัง เสียดายที่พวกมันเหลือเพียงสามคน หนึ่งในสามถูกยิงทะลุปอดล้มฟุบสำลักเลือด อีกสองโดนเข้าที่สะโพกลงไปนอนตะเกียกตะกายหนีตาย ซึ่งได้แก่ สองขี้เมาที่เอาดาบไล่ฟันหมา และด่าลุงเชี่ยวอย่างเจ็บแสบ ท่ามกลางความเป็นความตาย ชายที่ประกาศศักดาว่ากูชื่อไอ้นึก พนมมือไหว้ขอชีวิตอย่างหมดลาย
ผมผิดไปแล้วอย่าทำผมเลยลุง ยกโทษให้ผมเถอะ
สื่อมฤตยูสองนัดสุดท้าย แผดกำมนาดขึ้นแทนคำตอบ นายนึกเจอเข้าที่หน้าผากทะลุท้ายทอยเช่นเดียวกับเพื่อนของตน นาทีนรกนาทีนั้นแก๊งกวนเมืองเก้าชีวิตเหลือเพียงคนถูกยิงทะลุปอดนอนรอความตายอย่างทุกข์ทรมานแสนสาหัส ลุงเชี่ยวเดินข้ามศพไปปิดเครื่องเสียงอย่างแช่มช้า หมาทั้งสามของแกเดินกระโผกกระเพกกลับมาหาเจ้านาย ยอมให้แกใส่ยาและพันแผลให้โดยดี สัญชาตญาณระแวงภัยทำให้พวกมันหางตก เนื่องจากกลิ่นคาวเลือดยังคละคลุ้งไปทั่วทุกอณูอากาศ ศพยังนอนเกลื่อนกลาดไปทั่วบริเวณ ถึงจะเป็นเพียงหมาพวกมันก็ดูออกว่าเมื่อครู่นี้ที่นี่กลายเป็นแดนมิกสัญญี บุคคลที่มันเกลียดชังต่างล้มหายตายจากไปหมดสิ้น สำหรับผมเย็นวันนั้นกลับจากที่ทำงานแล้ว เพิ่งนั่งจิบเบียร์แก้เหนื่อยอยู่ที่ห้องโถงชั้นล่าง ก็เหลือบเห็น สองชายฉกรรจ์เอาดาบไล่ฟันหมา และย้อนกลับมายืนด่าลุงเชี่ยว เหตุการณ์ทำนองนี้เคยเกิดขึ้นนับครั้งไม่ถ้วน จึงถึงคราวที่ลุงเชี่ยวตะบะแตก ลุกแกะโทสะถึงขั้นบ้าเลือด แกเคยเล่าให้ผมฟังว่า ไปซ้อมความแม่นที่สนามยิงปืนอยู่ประจำ ผมยังนึกว่าแกโม้ตามภาษานักเขียน ที่ชอบคิดอะไรฟุ้งเฟ้อ คิดไม่ถึงว่าแกจะยิงแม่นปานผีจับยัดนัดละศพ ผมได้แต่นั่งมองอย่างตกตะลึงพึงเพริด เนื่องจากสถานที่เกิดเหตุคือทาวน์เฮาส์ฝั่งตรงข้าม เผลอไม่กี่อึดใจ เก้าอันธพาลก็เหลือเพียงหนึ่งเดียวที่สาหัสเป็นตายเท่ากัน กระทั่งลุงเชี่ยวเสร็จธุระเรื่องทำแผลให้หมา และมายืนอยู่หน้าประตูรั้วบ้าน ผมถึงกล้าออกไปพบแกอย่างหวาดหวาด ด้วยนาทีนี้แกเพิ่งเป็นเพชฌฆาตประหารชีวิตคนเป็นๆไปถึงแปดศพซ้อนๆ
กลัวลุงทำไมล่ะหลานชาย ไอ้พวกนั้นมันเหยียบย่ำลุงมานานเต็มทีแล้ว ทีแรกว่าจะสั่งสอนให้เป็นบทเรียน แต่ความเก็บกดกระมัง ยิงนัดแรกเลยเล็งไปที่หัว จากนั้นก็บอกตัวเองว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ยิงตายไปศพเดียวก็ได้ชื่อว่าฆาตกร เศษมนุษย์อย่างพวกมันจะอยู่ต่อไปให้รกโลกทำไม เรื่องเลยเป็นอย่างที่เธอเห็นนะ ทำไมยังรอช้าอยู่อีกล่ะครับ ป่านนี้คงมีใครโทรไปแจ้งให้ตำรวจรู้นานแล้ว เวยการที่คิดจะหนี ลุงจะรอตำรวจอยู่ที่บ้านนี่แหละ ที่แวะมาหาเธอก็เพื่อขอให้ช่วยอะไรหน่อย ได้เลยครับลุง คืนนี้ ลุงต้องไปอยู่ในห้องขัง ส่วนลูกๆของลุงก็อยู่ต่างจังหวัดยังติดต่อไม่ได้สักคน เธอเองสนิทกับหมาของลุงเป็นอย่างดี ขอแรงเธอเข้าไปให้อาหารพวกมันหน่อย อย่างไรเสียลูกๆของลุงก็ต้องมาดูแลพวกมันในเร็วๆนี้ มันเป็นหมาเลี้ยงหากินเองไม่เป็น นึกซิว่าช่วยมันเอาบุญเถอะนะ ผมจะดูแลมันอย่างดีที่สุดลุงสบายใจได้
ที่กล้ารับปากอย่างแข็งแรงขนาดนั้น เพราะตลอดเวลาที่ผ่านเราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันเสมอมา เคยดื่มสังสรรค์กันเป็นประจำ ด้วยต่างฝ่ายต่างก็เป็นทุกข์จากผลงานของอันธพาลฝั่งตรงข้าม ถ้าไม่มีเพื่อนบ้านดีๆเอาไว้ปรับทุกข์ มีหวังเก็บกดจนอกแตกตายแน่ หมาทั้งสามตัวก็คุ้นเคยกับผมเป็นอย่างดี จะนิ่งดูดายให้มันอดอยากไกลได้ พลบค่ำวันเดียวกันตำรวจมาเชิญตัวลุงเชี่ยวไปสอบปากคำที่โรงพัก และเก็บศพไปชันสูตรตามระเบียบ แม้กระทั่งผมเองก็ต้องไปให้ปากคำที่โรงพักด้วย ในฐานะผู้รู้เห็นเหตุการณ์ดี ซึ่งผมได้ให้การไปตามความจริงทุกอย่าง ไม่ใส่ร้ายพวกอันธพาล แต่ก็ไม่ได้บอกว่าพวกมันไม่สมควรตาย สำหรับลุงเชี่ยวยอมสารภาพผิดทุกข้อหา แต่ที่ลงมือฆ่าเพราะถูกยั่วยุจนทนไม่ไหว เกิดบันดาลโทสะจนลืมตัว ตำรวจจึงคุมขังไว้บนโรงพัก จนกว่าจะมีญาติมายื่นหลักทรัพย์ประกันตัว เพราะผู้ต้องหาไม่มีพฤติการหลบหนีและอายุมากแล้ว ชั่วโมงที่แกยอมรับชะตากรรมอย่างลูกผู้ชาย ผมแวะไปดูแลหมาสามตัวทุกเช้าและเย็น ลุงเชี่ยวให้กุญแจบ้านไว้กับผมเข้านอกออกในได้ตามสะดวก เจ้าพวกนี้เลี้ยงง่ายกินอาหารสำเร็จรูป แต่ก็ต้องอยู่เป็นเพื่อนมันทุกคืน เพื่อเปลี่ยนผ้าพันแผลไม่ให้อับชื้นจนกลัดหนอง ส่วนเพื่อนบ้านใกล้เคียงที่เป็นอดีตครูผู้หญิงวัยหกสิบเศษ ก็แวะมาดูแลสารทุกข์สุขดิบของหมาทุกคืนเช่นกัน กระทั่งคืนที่สาม บรรยากาศกลางเดือนมีนาคมร้อนอบอ้าว ครูผู้หญิงเดินกอดอกเหมือนอากาศหนาวเยือกจับใจ พอมาถึงห้องโถงบ้านลุงเชี่ยว เจอผมกำลังให้อาหารหมาอยู่ก็เอ่ยขึ้นเสียงสั่นระรัว
ตะกี้นี้ป้าออกจากบ้านจะมาช่วยเธอดูแลหมา ตอนเดินผ่านทาวน์เฮาส์ที่พวกอันธพาลถูกยิงตาย ตำรวจเขาล่ามโซ่ไว้เป็นสถานที่หวงห้ามชั่วคราว แต่ป้าเห็นเงาดำๆเหมือนคนเดินพลุกพล่านไปหมด ทีแรกนึกว่าพวกหัวขโมย มาคิดอีกทีขโมยที่ไหนมันจะแห่มาทีละสิบสิบคน ไอ้ที่น่ากลัวจนป้าตกใจก็คือเงาดำเหล่านั้นจับได้ว่าป้าจ้องดูพวกมัน เลยกรูกันออกมาที่ลานจอดรถ ป้าต้องรีบเดินจ้ำพรวดๆมาบอกให้เธอรู้นะ แต่น่ากลัวจริงๆเลย
ครูผู้หญิงไม่ใช่คนพูดจาเพ้อเจ้อเหลวไหล ทาวน์เฮาส์ทั้งสองคูหาของพวกอันธพาลก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านลุงเชี่ยวนี่เอง ผมรีบออกไปยืนดูที่ประตูรั้วทันที ภาพที่เห็นคือความมืดสลัว ตามประสาบ้านร้างไม่มีคนอยู่ ที่ลานจอดรถก็ไม่มีใครออกมาอยู่ตรงนั้น แต่ท่ามกลางความมืดมัวสลัวลางนั่นเอง เหมือนจะมีรังสีประหลาดที่แผ่ซ่านข้ามถนนมายังจุดที่ผมยืนอยู่ ทำเอาขนลุกเกลียวขึ้นมาดื้อๆแต่ผมไม่ใช่คนตกใจอะไรง่ายๆหลักการทางวิทยาศาสตร์ระบุว่า สถานที่แห่งใดเคยมีคนชั่วมั่วสุมอยู่นานเข้า จะเกิดสนามพลังแห่งความชั่วตกค้างอยู่ที่นั่น ถ้าเราพุ่งความสนใจไปที่มัน อาจเกิดอาการสะบัดร้อนสะบัดหนาวได้โดยง่าย ผมย้อนเข้าบ้านไปบอกครูไม่ให้สนใจบ้านร้าง ภาพหลอนหรือสิ่งลวงตาก็จะได้หายไปเอง แต่ครูก็ยังปอดลอยอยู่ดี จนผมต้องพาแกไปส่งบ้าน รอจนครูเข้าบ้านปิดประตูเรียบร้อย ถึงย้อนมาเข้าบ้านตัวเอง เนื่องจากดึกแล้วต้องรีบอาบน้ำเข้านอน ห้องนอนของผมอยู่ชั้นบนติดกับมุกหน้าบ้าน ถ้ามองผ่านกระจกหน้าต่างจะเห็นทาวน์เฮาส์ร้างของพวกอันธพาลชัดเจน เพิ่งเอนตัวลงนอนได้ไม่กี่อึดใจ จู่ๆก็ได้ยินเสียง เหมือนมีคนเปิดประตูทาวน์เฮาส์ฝั่งตรงข้าม คล้ายกำลังชวนกันออกมาตั้งวงเล่าที่ลานจอดรถ ยิ่งตั้งใจเงี่ยหูฟังยิ่งได้ยินเสียงชายฉกรรจ์พูดคุยกันเรื่องใต้สะดือ เหมือนครั้งที่พวกมันยังมีชีวิตอยู่ ถึงจะไม่ดังลั่นแต่ความเงียบสงัดของตอนกลางดึกทำให้ได้ยินคำพูดชัดมาก มีการต่อปากต่อคำกันอย่างครึกครื้น ไม่ใช่เสียงที่ผมคิดฝันจินตนาการไปเองแน่ ประสาทหูของผมยังปกติดี รับรองเลยว่าไม่ใช่อาการหูแว่วแน่นอน ผมไม่เคยเชื่อเรื่องไร้สาระจำพวกผีสางนางไม้มาแต่ไหนแต่ไร เกิดมาเป็นตัวเป็นตนก็ไม่เคยเจอผีสักที ผนวกกับเป็นคนใจถึงไม่กลัวความมืด ผมตัดสินใจคว้าไฟฉายเดินออกจากบ้าน ไปยังจุดที่ได้ยินเสียงชายฉกรรจ์พูดคุย เดินไปจนชิดประตูรั้วซึ่งเป็นเหล็กมงโปร่ง เขม้นมองฝ่าความมืดสลัวไปที่ลานจอดรถ ภาพที่เห็นทำเอาเสียววาบไปทั่วไขสันหลัง เนื่องจากมีเงาดำตะคุ่มตะคุ่มนั่งล้อมวงดื่มเหล้าอยู่ตรงนั้นจริงๆในวงเหล้ามีทั้งกับแกล้มกระติกน้ำแข็งและขวดเหล้าครบเครื่อง ถึงจะเห็นหน้าตาของพวกมันไม่ชัดนัก แต่เสื้อผ้าหน้าผมของมันคุ้นตาเสียนี่กระไร คุ้นถึงขั้นบอกได้เลยว่ามันคือแก๊งกวนเมือง ซึ่งถูกยิงตายไปหลายคืนแล้ว มันหายเงียบไปเพียงสองคืน ตกถึงคืนที่สามก็ย้อนกลับมาที่นี่อีก
เฮ้ย นี่ผีจริงหรือวะเนี่ย เฮ้ย
ผมถามตัวเองในใจอย่างระทึก และเกิดความคร้ามเกรง ไม่กล้าเปิดไฟฉายส่องไปที่วงเหล้า แขนขาเนื้อตัวก็ดูเหมือน จะเกิดอาการเกร็งจนแข็งทื่อไปหมด ไม่ว่าจะถอยหลังหรือขยับไปทางไหนไม่ได้ทั้งสิ้น ทำได้อย่างเดียวคือยืนนิ่งในตาเบิกโพลง เหมือนมีแรงจูงใจอย่างลึกลับ กดดันให้ต้องทางตาดูพฤติกรรมของพวกมันไปเรื่อยๆ ทันใดนั่นเองความสำราญในวงเหล้าก็ถูกขัดจังหวะด้วยแสงสว่างที่วูบขึ้นเหมือนสายฟ้าแลบ มันคนหนึ่งโดนลำแสงเจาะแสกหน้าทะลุท้ายทอยหงายหลังพลึง ลงไปนอนดิ้นพลัดพรากเหมือนปลาช่อนถูกทุบหัว ขณะที่พวกของมันตกตะลึงพึงเพริดกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน สายฟ้าที่สว่างวาบไปที่กลางหน้าผากของมันอีกคนหนึ่ง จนเป็นรูกลวงโบลงไปดิ้นเหมือนคนแรก สายฟ้าซึ่งดูประหนึ่งสาดพุ่งจากขุมอเวจี โดนแสกหน้าพวกมันติดต่อกันหกรายซ้อนๆเหมือนที่ผมเคยเห็นลุงเชี่ยวกราดยิงพวกมัน จะผิดกันก็ตรงไอ้คนที่ถูกยิง นอนตายคาวงเหล้า ส่วนเงาดำตะคุ่มตะคุ่มยังไม่ตาย ยังดิ้นทุรนทุรายอย่างเจ็บปวดได้เรื่อยๆลักษณะการดิ้นทั้งสยดสยองและน่ากลัวมาก แสดงว่าที่เหลืออีกสาม ต้องมีคนชื่อไอ้นึกรวมอยู่ด้วย ไอ้นึกตั้งสติได้กำลังจะเผ่นหนี แต่สายฟ้าก็ส่องวาบไปที่สะโพกของมัน จนลงไปดิ้นเร่าเหมือนเพื่อนทั้งสอง มันตะเกียกตะกายมาจนถึงประตูรั้ว กราบไหว้วิงวอนขอชีวิตจากสิ่งที่ไม่มีตัวตน แต่หน้าประตูทาวน์เฮาส์มีผมยืนอยู่ จึงเท่ากับมันกำลังกราบไหว้ผมอย่างใกล้ชิด ห่างกันแค่ศอกเดียว สามารถเห็นรูปร่างหน้าตาของมันได้อย่างชัดเจน ตอนยังมีชีวิตอยู่หน้าตาของมันเหี้ยมเกรียมดุร้าย แต่ที่เห็นในคืนนี้ มันเหมือนผีนรกผุดจากขุมอเวจีไม่เหลือเค้าความเป็นมนุษย์ แม้แต่ผมซึ่งตกอยู่ในอาการคล้ายถูกสะกดจิต ก็ยังขนหัวลุกสู้ วิบตาที่มันพูดเสียงถี่รัวจนฟังไม่ได้สับ มีสายฟ้าแวบขึ้นอีกแป๊บหนึ่ง ลำแสงทะลุทะลวงหน้าผากของมัน จนเป็นโพรงกลวงโบ ทั้งเลือดทั้งมันสมองสาดกระเซ็นเนืองนองไปทั่วพื้นโรงรถ โดยไม่มีการตายเกิดขึ้น มีแต่ไอ้นึกแสดงท่าทางเจ็บปวดรวดร้าวแสนสาหัส ดิ้นผงโผลงเหมือนปลาช่อนถูกทุบหัวแล้วยังไม่ตาย จึงพยายามเถลิกถลายด้วยความเจ็บปวดอีกพักใหญ่ อันเป็นภาพที่บีบคั้นสั่นประสาทสิ้นดี รอจนร่างสยองทุกร่างเลือนหายกลายเป็นอากาศธาตุ อาการที่เหมือนถูกสะกดจิตเกิดแรงจูงใจทำให้ยืนดูฉากเหตุการณ์เขย่าขวัญได้ถึงไหนถึงกันก็อันตรธานไป ผมเริ่มขยับแขนขาเนื้อตัวได้ สติเริ่มกลับคืนมาอยู่กับเนื้อกับตัว รีบกลับหันหลังเดินเข้าบ้าน ไปนั่งตัวสั่นอยู่หน้าหิ้งพระ บอกกับท่านว่าเกิดมายังไม่เคยกลัวอะไรเท่านี้มาก่อน ความที่เป็นคนหัวสมัยใหม่ เลยไม่ทันเตรียมตัวเตรียมใจ เผชิญหน้ากับเหตุการณ์อันน่าเสียวสยอง ตอนนี้ผมยอมรับอย่างสนิทใจว่าผีมีจริง ผีน่าเกลียดน่ากลัวกว่าที่นึกคิดไว้หลายสิบเท่า โดยเฉพาะผีทั้งโขยงที่แห่มาแสดงความเจ็บปวดก่อนตายให้ดูแบบจะๆเห็นแล้วเลือดทุกหยดในร่างแทบจับตัวเป็นก้อนแข็ง อย่างไรก็ตาม การมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่ง ช่วยให้อาการขวัญเสียบรรเทาไปได้อย่างรวดเร็ว บอกตัวเองว่าจากนี้เป็นต้นไป พอกันทีเรื่องความใจถึง อยากไปอยากรู้อยากเห็นในสิ่งที่รู้แล้วจะขวัญหนีดีฟอ หน้าขันแท้ๆผมเองเป็นคนเตือนสติครูข้างบ้านไม่ให้สนใจบ้านร้าง เพราะถ้าไม่มีสื่อทางกระแสจิตของเราไปกระตุ้น วิญญาณร้ายเหล่านั้นก็ไม่รู้จะสำแดงความสยองให้ใครดู แต่ลงท้ายผมกลับละเมิดสิ่งที่เคยตักเตือนคนอื่น แสดงความบ้าบินออกไปกระทำเสียเอง นับจากคืนผวาเป็นต้นมา ผมปกปิดเรื่องที่พบเจอไว้อย่างมิดชิด ไม่ได้บอกให้ครูข้างบ้านระวังตัว เพราะขืนบอกไปแกจะหวาดกลัวยิ่งกว่าเดิม ส่วนเรื่องดูแลหมาตามที่รับปากกับลุงเชี่ยว ผมก็ทำตามคำพูดที่ลั่นปากไว้ เพียงแต่ไม่ถึงขั้นไปอยู่เป็นเพื่อนพวกมันจนดึก แค่ให้อาหารเช้าเย็นและดูแลบาดแผลไม่ให้อักเสบหรือติดเชื้อ ก็ถือว่าดูแลดีพอสมควรแล้ว รอกระทั่งญาติญาติของลุงเชี่ยวมารับพวกมันไปดูแลเอง หน้าที่ของผมก็จบสิ้นลง วิ่งหาบ้านเช่าที่หมู่บ้านแห่งอื่นได้เลย ส่วนที่หมู่บ้านแห่งนี้การเจอผี ยกพวกมาหลอกทั้งขโยง ในคืนนั้นคืนเดียวก็มากเกินพอ ถ้าขืนเจอเป็นซ้ำสองมีหวังตกใจจนจับไข้หัวโกรนแน่ นับจากคืนสยองอีกหนึ่งเดือน ผมสามารถย้ายไปอยู่ทาวน์เฮาส์ที่หมู่บ้านแห่งใหม่ได้เป็นที่เรียบร้อย ที่นั่นมีผู้คนอยู่อาศัยคับคั่ง ส่วนใหญ่เป็นคนดีหากินทางสุจริต ไม่มีพวกอันธพาลมาตั้งแก๊งมั่วสุม เรื่องที่ผมตั้งใจจะนำมาเล่าก็มีเพียงเท่านี้